กีฬานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ สี่สิบห้า สีสวาดเกม ลำดับที่สี่ คู่ที่ สิบห้า รุ่นไลท์เวทชาย น้ำหนักไม่เกิน หกสิบ กิโลกรัม
ผู้ชี้ขาดชาตรีสุทธสิงห์ ผู้ตัดสินที่หนึ่งยอดพยัคฆ์คณาวินอัศนาทิพย์ผู้ตัดสินที่สองนิพนธ์งามยิ่งยวด ผู้ตัดสินที่สามพระสิงห์จำจิต ผู้ตัดสินที่สี่เจษฎาพงษ์เชิงชุมพิทักษ์และผู้ตัดสินที่ห้าธนงศักดิ์ทองศรีสุข
นักกีฬาผู้เข้าแข่งขัน มุมแดง บุญยพัฒน์ โชคธรรมศรีกา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา มุมน้ำเงินทวีชัยหมื่นแสน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ยกที่หนึ่ง
ผลการแข่งขัน ผู้ชนะ น้ำเงิน นายทวีชัยหมื่นแสงจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร
ครับ นายทวีชัยหมื่นแสนนะครับเข้าไปรอชิงชนะเลิศกับระหว่างผู้ชนะระหว่างวีรพลกับ วัชนะนะครับสีเสาแหนะครับซึ่งจะชกคู่ต่อไป